สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะทำเมนู หมูหยองนะคะเพื่อนๆหมูหยอง ต้มหมูก่อน ต้มหมูก่อนแล้วค่อยมาฉีกกันเนาะ เอาไว้กินเล่นๆกินกับข้าวต้มเดี๋ยวจะทำหมูหยองกันนะคะ นี่นะคะต้มให้สุกแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆเย็นแล้วยายก็จะเอามาฉีกนะคะเนี่ย มาฉีก เอามือฉีกๆให้มันเป็นเส้นฝอยๆ แล้วก็จะเอาไปทอดกันนะคะ หมูหยอง นี่นะคะ แล้วส้มมาทำอย่างนี้ อยากได้สวยๆก็ต้องใจเย็นๆเนาะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วยายจะปรุงรสเข้าไปนะคะปรุงรสนี่ก็ตามใจชอบยายจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ ตอนแรกว่าจะทำหมูหยองไม่หยองแล้วจะเอาหมูเส้น เนาะ ขี้เกียจยี่ยี่ยี่เนาะเอาเส้นๆนี่แหละ ก็ปรุงรสก็ยายก็ใส่เกลือใส่รสดีแล้วก็น้ำตาลลงไปในเนี้ย ใครมีซีอิ๊วขาวหรืออะไรก็ใส่ลงไปเราไม่มีเราก็เอาตาม เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมดู แล้วแต่เราจะชอบเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขา เข้าน้ำเข้าเนื้อ เนาะ ยายใส่รสดีเกลือแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นแหละ น้ำมันหอยนิดนึง คลุกเคล้าให้มันเข้ากันพอมันเข้ากันแล้วเออเราก็มาชิมดูนะ เนี่ยได้ชิ้นเล็กๆกว่านี้นิดนึงก็ยังดีก็แค่นี้แหละ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็ทำการทอด นี่นะคะยายจะทอดสองรอบเพราะว่ามันเยอะเกิน ทำทีเดียวก็ทำให้มันเยอะๆเลย อันนี้เดี๋ยว ให้มันเหลืองนิดนึงแล้วค่อยใส่หอมลงไป มาหมูเริ่มเหลืองๆแล้วยายจะใส่หอมลงไป นะคะ ใส่หอมลงไป ต่อไปมันก็จะสุกพร้อมกันเลยหอมหอมเจียว <laughs> หมูจริงๆแล้วนะเพื่อนๆเขาตอนเขาต้มเสร็จแล้วร้อนๆนะเขาเอาตอนที่เขาจะไม่ฉีกนะเขามาทุบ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 อืมมันจะเป็นเส้นสวยๆแต่ ก็ถนัดใครถนัดมันสะดวกใครสะดวกมันเอาแบบง่ายๆยายตาบอกแล้วยายไม่ตายายตาไม่ทำตามสูตรเขาเอาแบบง่ายๆสไตล์เราเนาะ เขาต้มให้มันสุกแล้วก็เขาก็มา ฉีกเป็นชิ้นแบบว่าพอประมาณแล้วเขาก็มาทุบทุบทุบให้มันแบนนะแบบนั้นนะมันจะฉีกง่ายเป็นเส้นเป็นเส้น แต่เราไม่มีที่จะทุบเราก็เอาแบบง่ายๆของเรานั่นแหละเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เอาง่ายๆเอาแบบง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะเนี่ย อันนี้โอ้โห หอมกลิ่นหอมไปทั่วห้องเลยนะคะ นี่ มาเอากระดาษมาซับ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  ซับซับมันนะคะโอ้โห หอมกลิ่นหอมไปทั่วห้องเลยนะคะเพื่อนๆนี่ทีนี้ให้มันเย็นเราก็ใส่ขวดไว้ใส่กระปุกไว้ ได้กินนานเลยนี่ หมูเส้นนะคะ หมูหยองขี้เกียจไปยี่ไปยี่ขี้เกียจเอาแบบนี้แหละ ชอบตรงที่มันหอมหอมนี่แหละเพื่อนๆอืมอืม รสชาติก็แล้วแต่เรา แฟนยายไม่ชอบกินหวานด้วยยายก็เลยใส่น้ำตาลนิดหน่อย อืม อืมอร่อย เนาะ ยายเป็นคนไม่ชอบกินหมูแต่เขาให้กินหมูเราก็มาทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย กินเล่นๆก็ได้ มายายจะบอกอีกนิดตอนใส่หัวหอมนะเพื่อนๆต้องคอยระวังเนาะ ทางที่ดีใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้เพื่อนๆใส่ไปพร้อมกันเลยจะดีถ้าหอมมันสุกก่อนแล้วก็ค่อยตักออกเพราะหอมยังไงมันลอยเนาะเราตักออกได้ง่าย เนาะเพราะว่าใส่ทีหลังบางทีเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยายใส่ช้าไป หมูมันสุกแล้ว หอมยังไม่สุกทีนี้มันก็จะลำบากหน่อย เนาะ ใส่ไปพร้อมกันเลยก็ดี หอมสุกก่อนก็ค่อยตักหอมออก เนี่ยดูก่อนยายรอรุ่นอยู่เนี่ยรอรุ่นอยู่ <laughs> เพอๆจะได้ตักหอมออก หอมยังไม่สุกหมูสุกละ ตักหอมออกแล้วค่อยไปเจียวใหม่ รอรุ่นอยู่เนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เนาะเออ ยายจะมาบอกอีกนิดนึงนะคะว่าที่เขาทำโชว์เขาทำลง YouTube เขาแจกสูตรแล้วก็เขาทำขายน่ะ เขาก็จะเลือกหมูที่ว่ามันเหมาะสมใช่ไหมเพื่อนๆมันก็จะได้เส้นแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ส่วนยาย <laughs> ยายทำกิน คือไม่ได้แบบว่าเลือกเอาส่วนไหนของหมูมาทำเนาะมีหมูตัวไหนยายก็เอาตัวนั้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า ดูไม่สวยงามแต่ว่าเราเน้นความอร่อยเนาะความอร่อยก็คือความอร่อยก็คือเอาแบบ ความ รสชาติของเราอะนะปรุงรสตามใจฉันอะไรเงี้ยนะ อย่างแฟนยายถ้าหวานแกก็ไม่กินเนี่ย เนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆอร่อยดีอยู่นะอืม คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ